อ๋ออ๋ออ๋อหาละละอ้อมไปทางไกลอ้อมไปทางไกล มาสองตัวเลย
โบมองกับแบบหาหน้าอยู่
อืม มันยังพอให้นะ
หินก้อน
เรียบร้อยดาว เลยไปมันอยู่มีหินแน่หินน้อยเดียว เยี่ยมแหมตัวเดียว เรียบร้อยกันครับเรียบร้อยกันครับ
เจอ เจอว่ากูปล่อยดักหน้ายังไม่ชาตินะแก
วิบวับให้เขาหน่อยเลย วิบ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 วับอ่ะชุดใหม่นะครับชุดผมวิบวิบวับ yes
โอ้ยหน้าขว้างไฟเลยขิง
หาขว้างไปที่ airdrop
อ่าขว้างใส่หน้าตัวเก่าฮะปล่อยคุณมงหมก
อืม มันท่าขยับไปละท่าหนีไปละ อ๋อมันโดดไหมเหรอ มันโดดไหมนี่
เอาหาละ
โอ้เกิน
อ่านตัวบัก
มอบมอบมอบโอ้ไอไอกู้นี่มาได้เนี่ย ดาวแม่ง เกินที่แบบ
อืม
ยา
มาค้างนั่นน่ะ
เวอร์ขนาดอะมันมันโกง damage หมูไอ้กู้เนี่ย อืม โดนเก็บบอ กู้นี่มันเหลือละ อืม เหรอ เย้ หัวลั่นกัน วิบวับให้เขาหน่อยเลย วิบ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 วับ
มันกันด้วยค่ากันเองโอ้ผมอย่างนักเงา
ดูนะระเบิดถึงมันไหม
เหลือตัวเดียว
ถึงไหมไม่ถึงใช่ไหม
เหลือตัวเดียวเหลือไม่ถึง ห่างห่างมาก โดน
Marked a location.
วิบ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 วาบกรู
Marked a location.
ไม่เห็น
ดาว
เยี่ยม
เพื่อนมีแต่มาซอเพื่อน
ต้นไม้ต้นหน้าต้นไม้ต้นหน้าต้นที่สโมกอ่ะมีคนมันกำลังจะโล่นไปหาเพื่อนมันเออมันกำลังจะโล่นไปช่วยเพื่อนมันต้นหลัง
Marked a location.
อันนี้ขึ้นวงหมดแล้ว
เรียบร้อย
นอกนอกนอก
ขวา
เฮ้ย นี่ไอ้ตัวเดียว
เข้าวงไปตามทั้งนั้น
วิบวับหน่อยเร็ว วิบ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 วับโอ้ยเดททำอะไรอะเดท
วิ่งไปวิ่งมา
หาตกรถสองรอบ
เกือบบัดดี
หอนฮะละ
ลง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 
หลังเนินอะอะไรละ
ลงดิถึงเนินถึงเนินแล้วนะ
ตวงปะเก็บแอร์ดรอปเอาอันนั้นก่อนเอาปีด ร้อนหลบมาแอร์ดรอปนี่ ดาวที่รถนี่
Marked a location. Marked a location.
ไม่รู้ว่าจะโจรมันได้ไอ้ไอ้นี่บ่โจรมันสักกำ
แอร์ดาว มันโดดข้ามหัวหน่อย
วิบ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 วาบไปเดทไปไหนวะ
มันเป็นเนินหน้ามันเนี่ยเสือกมาเออเนี่ย พักวอก เออมันเก็บอะไรวิท
เฮ้ยขวาฮะ
เนาะเหลือเซมตวงเข้าวงเข้าวง นอนอยู่หลังบ้าน เก่าบ้องเลย
<laughs>
เอ ดับเบิลยู จอบ้องมันนอนทั้งกงงกอยู่อะมันลอยขึ้น
ร้อยนัดกะ วิบวับให้เขาหน่อยเลย วิบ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 วับยูฮู
นอนก็งกอยู่
ยูฮู